ลองกินดู
สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับ Channel Big way i am นะครับ กับรายการชื่อว่าลองกินดู วันนี้ก็จะกลับมากินในนี่นะปลาหมึกผมปลาหมึกบดนี่ยี่ห้อนี้เลย ไต้ก๋ง เดี๋ยวจะมาลองกินดูว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะดูเลยว่าดีไม่ดีนะแพ็กเกจเขาแบบเรียบง่ายสวยหรูนะ แล้วก็ ถ้าใครอยาก อยากลองเข้าไปดูเพจเขาดูว่าเข้าได้ตามนี่บาร์โค้ดนี้เลยแล้วก็ไม่ก็ลองเข้าดูผมจะขึ้นให้ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกินเลย จะได้ยินเสียงไหมนะรอบนี้ผมไม่ได้ติดไมค์มา แกะ นี่ปึ๊บ นี่ เห็นไหมแกะออกมาเขาจะมี หนึ่งห่อก็จะมีอย่างนี้ สามชิ้น สามชิ้นนี่แต่มันใหญ่นะผมลองกินดูมาแล้วรอบนึง รสชาติมันดีมากแล้วก็แถมน้ำจิ้มปลาหมึกบดเห็นไหมมีถั่วด้วย นี่ จะลองกินให้ดู กินแบบเรียวๆเลยนะแต่มันไม่ได้พกน้ำจิ้มมา ไม่ไม่ได้พกถ้วยน้ำจิ้ม นี่ครับแกะออกมาฮะหมึกยาวหมึกยาว เราก็ฉีก ฉีกเนี่ยลองชิมดูก่อน อื้อหือ คือแบบ มันดีมากตรงที่เรียกยังไงอ่ะ มันไม่เหมือน หมึกบดบางยี่ห้อที่เราเคี้ยวแล้วจะบริหารกรามนะครับจะเมื่อยอันนี้แบบไม่เมื่อยอ่ะกินได้เลยง่าย กินกับแกล้มก็ได้หรือว่ากินกับอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมกินให้เลย อืม อร่อยมาก อันนี้กินแบบใส่น้ำจิ้มนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาไปเอาถ้วยมา นี่เห็นไหมผมจะเอาน้ำจิ้มเนี่ยใส่เข้าไป โอ้ ฉีกละ แล้วก็บีบน้ำจิ้มนะครับ ผมจะใส่แค่ซองเดียวพอซองเดียวนะก็พอละ นี่ชู ลองชิมดิ หาที่วางอ่ะ นี่แล้วเขาก็ มีถั่ว ใส่เข้าไปเลยเหมือน เหมือนในนี่เลยรสตามรสอะรสเรียกว่ารสอะไรอะรสไข่หมึกบดอะ นี่เราไม่ต้องไปรอดึกๆแล้วเราก็สั่งเขามากินได้เลย ดูนี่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  เห็นไหมได้เป็นน้ำจิ้มอย่างนี้นี่ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ฉีกฉีกหมึกนะครับฉีก จึ๊บ แล้วก็นี่ดู นี่ นี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วกินนะครับ อือหือ ยอดเลย ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับช่วยฝากไลค์กดติดตามยังไงก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับ ชื่อว่าร้านไต้ก๋ง ผมเคี้ยวแป๊บหนึ่ง ร้านไต้ก๋งนะครับยังไงก็ เป็น หายากนะครับปลาหมึกแบบนี้แบบมาส่งเราได้ถึงบ้านเลยไม่ต้องรอ รถเข็นมาเข็น ไงก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ทุกอย่างด้วยนะครับแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับรายการที่ชื่อว่าลองกินดู โอเคไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย